รวมคู่รักดารา พาลูกร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของตัวเอง วิวาห์พร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูกไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่รักของคุณฟลุคเกริกพลและคุณนาตาลี ที่ล่าสุดควงคู่จัดงานฉลองมงคลสมรสสุดอบอุ่น สมความตั้งใจ โดยมีลูกสาวน้องนาตาชา และพี่ชายสุดหล่ออาชิอาชิรวัตรร่วมเป็นสักขีพยาน หลังรอจัดงานมานานถึง 4 ปีเพราะสถานการณ์โควิดด้านเจ้าสาวเปิดใจหลังใช้ชีวิตครอบครัวยังมีความเป็นตัวเองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความเป็นพ่อแม่มากยิ่งขึ้น ด้านงานวิวาห์ของดีเจดาด้าและคุณเจสันก็สุดชื่นมื่นเมื่อดีเจดาด้าได้ควงลูกชายสุดที่รักน้องดีนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของตัวเอง งานนี้น้องดีนก็สร้างโมเมนต์สุดซึ้งน่ารัก เผยความรู้สึกในวันแต่งงานของแม่ ฝากคุณเจสันดูแลแม่ด้วยทำเอาแขกในงานและคุณแม่กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวกับโมเมนต์สุดซึ้งน่ารักของน้องดีนที่ทำให้คุณแม่ในวันวิวาห์นั่นเอง ถัดมาที่งานวิวาห์ของคุณนุกสุทธิดา หลังจากมีรักใหม่กับสามีชาวต่างชาติ และได้ตัดสินใจแต่งงานที่ประเทศมาเลเซียตามศาสนาอิสลาม กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องมาฮัมหมัด โดยมีลูกชายสุดที่รัก น้องปีโป้และน้องปาแปงร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนั้น แถมยังทำหน้าที่ถือแหวนเข้ามาในพิธีที่อบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่น มาที่งานวิวาห์ของคุณแป้งออนจิราและคุณไลโอเนลลี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ฉลองวิวาห์สุดแสนจะโรแมนติกที่ริมทะเล พร้อมด้วยพยานรักในครั้งนั้น น้องเลอา ลูกสาวตัวน้อยที่ร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญ ต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสุข 3 คนพ่อแม่ลูก พร้อมกับปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน ท่ามกลางญาติสนิททั้งในและนอกวงการที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างชื่นมื่นที่ริมทะเลชายหาดภูเก็ตนั่นเองแหละครับ ด้านงานวิวาห์ของคุณเปิ้ลนาคอนและคุณจูนกะสมา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และจัดงานแต่งงานสานฝัน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีน้องออกัส และน้องออก้าร่วมเป็นสักขีพยานคนสำคัญ ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น มีเหล่าดารานักแสดงเข้าร่วมยินดีกันเพียบเลยทีเดียวละครับ ปิดท้ายกันที่งานวิวาห์ของคุณโอ๊ตวรวุฒิและคุณจีน่าอันนา ถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ถ้าหากย้อนไปเมื่อครั้งที่ทั้งคู่ฉลองมงคลสมรส ก็เป็นการฉลองมงคลสมรสแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยมีลูกชายคนโตน้องโอลาฟร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ